สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจนะคะ อีซูซุตัวใหม่ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี by i Blue Power นะคะ วันนี้พบกับออที่หน้าโชว์รูมค่ะ อีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดนะคะ นี่เลย ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าโชว์รูมนะคะ โชว์รูมอีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดนะคะ ตั้งอยู่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ อยู่เยื้องๆกับช้างสามเสียนนะคะ จุดแลนด์มาร์คของสมุทรปราการเลย วันนี้มีส่งมอบรถนะคะ เสร็จเสร็จสดสดร้อนๆเลย นี่นะคะ เป็น Highlander สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด Z อ่า ขอโทษทีค่ะ เกรด L D A นะคะ คันนี้ เกรด L D A สีดำค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท คุณจักริด สวัสดีค่ะ พี่อ้อแชร์แชร์ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ แฟนตัวยงของเรา อ่า ขึ้นแฟนตัวยงด้วยคุณจักริดขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ คันนี้ สี่ ประตู Highlander หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด L D A นะคะ ขอโทษ ขอโทษ อ่า พูดผิดนะคะเมื่อกี้ คันนี้เป็นสีดำค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รอลูกค้ามารับ ฤกษ์ของลูกค้านะคะ ฤกษ์งามยามดี บ่ายสองโมงสิบเก้านาทีนะคะ ของคุณสมบูรณ์ คันนี้ สวัสดีค่ะพี่อ้อแชร์แล้วครับ ขอบคุณน้องนุกนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ เอฟ ซี ของเรานะคะ เข้ามาแล้วสวัสดีตอนเที่ยงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้มารับชมด้วยกันเนาะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ในการทำคลิปวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดออกมานะคะ ฝากด้วยแล้วกันนะคะ เผื่อมีญาติเพื่อนฝูงหรือใครสนใจก็ถ้าเห็นโพสต์จากที่เราแชร์ไปเนี่ย อ้อมีค่าแนะนำให้นะคะ ถ้ามีติดต่อมาจากโพสต์ที่เราแชร์ไปนะคะ สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ อ่า ทานข้าวอยู่นะคะ ก็มาดูรีวิวรถได้นะคะ คันนี้ Highlander สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด L D A สีดำนะคะ นี่ติดตั้งป้ายแดงให้ลูกค้าแล้วนะคะ สองเจ็ดเจ็ดสี่ นี่นะคะ อ่า มาดูจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของเราจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะ แล้วก็โลโก้ Isuzu เป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ นี่พร้อมกับไฟ daylight นะคะ นี่ไฟ daylight ของเราสวยงาม ไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะคะ ตัวเกรด L D A เนี่ยจะเป็นตัวเริ่มต้นในรุ่นที่เป็นยกสูงนะคะ แต่ว่าออปชันไม่ได้น้อยหน้าเลย อ่า เดี๋ยวอ้อพาไปชมทีละจุดนะคะ สำหรับด้านข้างนะคะ มุมมองมุมมองด้านข้าง นี่ล้อแม็กมาจากโรงงานนะคะ มือจับจะเป็นโครเมียมค่ะ แล้วก็มีบันไดข้างด้วยนะคะ ในรุ่นที่เป็นยกสูงเนี่ยสามารถเหยียบขึ้นลงได้เลยนะคะ ขึ้นลงได้สะดวกสบาย โลโก้ Highlander ค่ะ นี่มีที่แก้มซ้ายขวานะคะ จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน ให้ดูล้อแม็กใกล้ๆนะคะ เกรด L D A นี่นะคะจะมีแยก ก้านคู่ก้านเดี่ยวนะคะ ยางจะเป็นของ Bridgestone นะคะ ตัวนี้ นี่ให้ของ Bridgestone จากโรงงานเลยนะคะซีรีส์ยาง สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ นี่นะคะ อันนี้ซีรีส์ยางจากโรงงานเลย บันไดข้างนะคะ นี่ยาวไปถึงประตูด้านหลังนะคะ อ่าถัดขึ้นมาค่ะด้านบนตัวนี้จะเป็นฟิล์มของลามิน่านะคะ ลูกค้าเลือกอ่าไอเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้เลยนะคะตัวนี้ด้านหน้าจะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะความเข้มของตัวฟิล์มก็จะมืดประมาณนี้แล้วก็ติดตั้งกันสาดให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ประตูทั้งสี่บานเลย ทีนี้เดี๋ยวพามาชมด้านท้ายนะคะในส่วนของด้านท้ายด้านบนจะเป็นไฟเบรกนะคะไฟเบรกดวงที่สาม นี่ไฟท้ายนะคะสวยงามมาก ในส่วนของไฟท้ายจะเป็นสองตอนนะคะแล้วก็กันชนท้ายตัวนี้ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะแล้วก็แบ่งเป็นสองชั้นนะคะเป็นแบบสองสเต็ปนะคะไว้ก้าวขึ้นลง อ่ามือจับด้านท้ายก็จะเป็นโครเมียมค่ะ แล้วก็จะมีกล้องมองหลังด้วยนะคะเกรด L D A นะคะมีจอมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยจากโรงงานเลย นะคะเดี๋ยวพาไปชมด้านในมีกล้องด้านหลังก็ต้องมีจอข้างในด้วยนะคะมาคู่กันจอกับกล้องหลังนะคะ คันนี้พิเศษนะคะติดตั้งเพิ่มเติมก็คือว่าปกติแล้วเกรด L D A เนี่ยจะเป็นผ้านะคะผ้าทั้งหมดเลย ตัวนี้ก็จะเป็นผ้านะคะแต่ว่าคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนจากผ้าสีดำเป็นหนังสีดำเดินตะเข็บด้ายสีแดง นี่เลยสวยงามนะคะทั้งหมดเลย ในส่วนของตัวเบาะก็เช่นเดียวกันนะคะ เปลี่ยนให้ทั้งเซตเลยทั้งแผงข้างทั้งตัวเบาะนะคะ อันนี้ในส่วนของเบาะด้านหน้านะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะด้านหลัง มาให้เป็นเซตเลยนะคะ สีดำเดินตะเข็บด้ายสีแดงตรงนี้ลูกค้าเปลี่ยนเองนะคะสามารถเลือกได้ เลือกสีเองได้นะคะแล้วก็ตะเข็บก็เลือกสีได้เช่นเดียวกัน นี่ มาที่หน้าจอนะคะหน้าจอ ตัวนี้หน้าปัดนะคะในรุ่นที่เป็นเกรด L D A นะคะ อ่าบอกอะไรบ้างนะคะตัวนี้ Hot กับ Cool เป็นเกจความร้อนนะคะ E กับ F เป็นปริมาณน้ำมัน นี่นะคะแล้วก็เป็นความเร็วนะคะ อ่ามี trip A trip B บอกบอกให้นะคะว่าอ่า วิ่งกี่กิโลแล้วนะคะอัตราการกินน้ำมันเท่าไหร่นะคะนี่เราสามารถเซตดูได้นะคะกดที่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลย นี่น้ำมันในถังเท่านี้นะคะวิ่งได้อีกหนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลตัวนี้จะคำนวณให้ด้วยนะคะ อ่าตั้งวันเดือนปีนะคะแล้วก็ตั้งเวลาเดี๋ยวอ้อรออธิบายลูกค้านะคะ คุณสุกัญญาชมพู่สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะฝากกดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมด้วยอ่า ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยฝั่งด้านซ้ายจะมีมัลติฟังก์ชันด้วย นี่กดปรับเสียงนะคะ บวกลบ แล้วก็ปรับโหมดซ้ายขวา รวมถึงรับสายวางสายนะคะ จากพวงมาลัยได้เลย ไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยนะคะ คนขับเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็สามารถรับจากพวงมาลัยได้เลย ตัวนี้เป็นคำสั่งเสียงนะคะ กดแล้วพูดได้เลย ส่วนตัวจอจะเป็นจอ เจ็ด นิ้วนะคะ จอ เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สาย ก็คือสะท้อนหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นที่หน้าจอตัวรถได้ด้วย นี่นะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยภาพก็จะโชว์ที่หน้าจอด้านหน้าตรงนี้ นี่เล่นวิทยุได้นะคะ iPod ได้ ยู เอส บี ได้นะคะ มีช่องต่อ ยู เอส บี นี่นะคะ แล้วก็มีสาย เอ ยู เอ็กซ์ ด้วย นี่ ตรงนี้จะเป็นที่ชาร์จแบตนะคะ ที่ชาร์จแบตในรถ แล้วก็ตอนนี้ไฟแสดงสถานะ แอร์แบ็กฝั่งผู้โดยสารนะคะ สามารถเปิดปิดได้นะคะ ในฝั่งด้านนี้ อ่า เวลาเราติดตั้งเบาะเด็กนะคะ ที่เบาะด้านหน้าตรงนี้ฝั่งผู้โดยสารนะคะ เราสามารถปิด แอร์แบ็กไม่ให้ทำงานได้นะคะ ถ้าเกิด แอร์แบ็กแตกจะกระแทกตัวเด็กตัวนี้จะอันตรายกว่านะคะ เราสามารถเปิดปิดได้ นี่นะคะ ไฟแสดงสถานะ on แสดงว่าตอนนี้ แอร์แบ็กทำงานทั้งคู่นะคะ ซ้ายขวา แต่แล้วถ้าเราปิดฝั่งซ้ายก็จะเป็น off นะคะ ขึ้น off อีกฝั่งหนึ่ง นี่นะคะ อ่า ปุ่มปรับแอร์ค่ะ จะเป็นปุ่มกลมนะคะ นี่ แล้วก็เกียร์นะคะ เกียร์ธรรมดา หก เกียร์เดินหน้า แล้วก็หนึ่งเกียร์ถอยหลังนะคะ ที่เท้าแขนตัวนี้นะคะ มีช่องเก็บของให้ นี่เลย แล้วก็ที่วางแก้วนะคะ ตรงกลาง ตอนนี้จะมีกุญแจนะคะ เป็นกุญแจล็อกยางอะไหล่ติดตั้งให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกุญแจล็อกเบรกล็อกคลัตช์นะคะ อันนี้ก็ติดตั้งให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อย นี่พร้อมออกรถได้เลยนะคะ ตัวปรับไฟสูงต่ำนะคะ ไฟด้านหน้า ที่เป็นโปรเจคเตอร์ปรับสูงต่ำได้สี่ระดับนะคะ อ่า ปกติจะอยู่ที่เลขศูนย์นะคะ ถ้าเราบรรทุกหนักหน้าเชิดนะคะ ไฟมันจะสูงขึ้นแล้วสามารถปรับลงได้ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ แล้วก็เปิดฝากระโปรงอยู่จากในรถเลย อ่า แล้วก็ปรับนะคะ ปรับกระจกด้านข้างนะคะ ฝั่งคนขับจะเป็นออโต้ด้วย ส่วนตัวนี้จะเป็น central lock นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกกระจกไม่ให้เลื่อนขึ้นลงนะคะ ส่วนตัวนี้ปรับกระจก มองข้างนะคะ เลือกซ้ายหรือขวาก่อน แล้วก็บิดโยกได้เลยนะคะ ในการปรับ นี่นะคะ อ่า ปรับไฟฟ้านะคะ ปรับจากในรถได้เลยนะคะ นี่ ในรุ่นเกรด L D A ก็มีให้เช่นเดียวกันนะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ อี บี ดี แล้วก็ บี เอ อ่านี่เป็นระบบความปลอดภัยนะคะ กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็มีให้ นะคะ แล้วก็ แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ในความปลอดภัยเนี่ยก็ไม่น้อยหน้ารุ่นอื่นเลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้จะเป็นตัวเริ่มต้น นี่นะคะ สำหรับคันนี้พี่สมบูรณ์นะคะ ดาวน์รถอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะคะ อ่า พี่สมบูรณ์ทำอาชีพเป็นรปภนะคะรปภอ่าคุณยุทธการนิ่มนวลนะคะ สวัสดีค่ะ เพิ่งจะเห็นนะคะ ขอโทษที สวัสดีนะคะ มาคู่กันเลยนะคะสองคน ลูกค้าของอ้อเองนะคะ อ่าพี่สมบูรณ์ทำอาชีพเป็นรปภนะคะ ก็ออกรถได้ เพราะฉะนั้นลูกค้าอาชีพอื่นๆ ไม่ต้องห่วงนะคะ มาคุยมาปรึกษากันก่อนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะซื้อรถไม่ได้ พนักงานโรงงานนะคะ พ่อค้าแม่ค้าอ่าหาบเล่ก็มีนะคะ ที่เป็นมอเตอร์ไซค์นะคะ มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างก็มีนะคะ รถพุ่มพวงอ่ะที่ขายของด้านหลังนะคะ หลังมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์ไปขายเนี่ย ลูกค้าอ้อก็มาออก X Series นะคะ เดี๋ยวรอก่อน รอรถมาส่งนะคะ เดี๋ยววันนี้ลูกค้าจะมาชำระเงินนะคะ ได้เลขเครื่องเลขตัวถังมาแล้วเรียบร้อยอ่าอาชีพค้าขายก็สามารถออกรถได้นะคะพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดนะคะ หรือว่ามีแผงประจำก็สามารถออกรถได้ วินมอเตอร์ไซค์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกษตรกรเนาะหรือว่าทำไร่ทำนานะคะ ออกรถได้หมดเลย ยังไงลูกค้าสนใจ Isuzu เนี่ยมาปรึกษากันก่อนได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่มีค่าจัดไฟแนนซ์อ่าลูกค้าสามารถมาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ ใครที่รอโบนัสอยู่นะคะ หรือว่ากำลังลังเลอยู่เข้ามาคุยเข้ามาปรึกษาอ้อก่อนก็ได้นะคะ ก็สามารถออกรถได้ง่าย ๆนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากแค่ลูกค้าเปิดใจนะคะ ให้เราได้ช่วยเหลือแล้วก็แนะนำนะคะ ให้แนะนำก่อนก็ได้ว่าจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง และต้องดาวเท่าไหร่ยังไง มาให้คิดค่างวดให้ดูก่อนก็ได้นะคะ ว่าดาวเท่านี้จะผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะคะ นี่คันนี้ก็ออกรถได้นะคะ เป็นรปภ ดาวแค่แสนเดียวนะคะ เป็นไฮแลนเดอร์สี่ประตูตัวยกสูงเลย นี่ แต่ว่าช่วงนี้ลูกค้ารอรถนิดนึงนะคะ รถผลิตไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังรอรถอยู่นะคะ ใครที่ได้รถเที่ยวทันปีใหม่ก็ดีใจด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้รถก็ กำลังเร่งติดตามให้อยู่นะคะ คุณอนุวัฒน์สวัสดีครับ เอฟ ซี ประจวบครับ สวัสดีค่ะ ประจวบชัดเจนไหมคะ เป็นยังไงบ้าง ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะ อ่า ใครที่อยากออกรถนะคะ มาปรึกษาอ้อได้เลยนะคะโชว์รูมอ้ออยู่ที่อีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า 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 แปด สี่ ศูนย์ นะคะ แล้วก็ ไอ ดี line aor ห้าศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ ใครที่อยากทดลองขับก็มาได้เลยนะคะ มีรถทดลองขับ นี่ค่ะ มิว เอ็กซ์ ของเราจอดอยู่นะคะสำหรับรถครอบครัว อ่าหรือว่าจะเป็น X Series นะคะ ก็มีให้ชมเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนตัวนี้เป็น Highlander Cab ค่ะ แล้วก็ V-Cross นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวสูงมีหมดนะคะ ลูกค้าเข้ามาพูดคุยแล้วก็มา สอบถามกันก่อนก็ได้นะคะ ถ้าจะมาดูแล้วก็ทดลองขับก็ยินดีเลยนะคะโทรติดต่อมาหาอ้อได้เลยนะคะสำหรับใครที่มาไม่ถูกก็โทรมาได้เลยนะคะ หรือว่า add ไลน์มาเดี๋ยวอ้อแชร์ location ให้นะคะ เดี๋ยวรอลูกค้านะคะสำหรับคันนี้คุณของคุณสมบูรณ์ เดี๋ยวพามาคุยกับลูกค้า ในเวลารับรถนะคะ อ่าแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกรอบนึงนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครที่แชร์แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ สวยงามทั้ง D-Max และ มิว เอ็กซ์ เลยอ่าน้องนุ๊กขอบคุณนะคะ อ่าขอบคุณมากๆเลย ใครอยากได้รุ่นไหนนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะอ่า ก็ช่วงนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ก็ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบนึง รอเจ้าของรถคันนี้มาก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ